เมื่อ 13 ปีก่อน ในปีพ.ศ. 2553 ครั้งแรกที่คณะราชวงศ์จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เสด็จเยือนประเทศไทย เพื่อเจรจาธุรกิจกับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำ เจ้าชายอับดุลเลาะห์ ฮัสซัน ซึ่งในขณะนั้นยังทรงพระเยาว์ได้มีโอกาสติดตามครอบครัวมายังดินแดนแห่งนี้เป็นครั้งแรก กาลเวลาผ่านไปจนถึงเดือนมิถุนายน โพฮาซา 2566 เจ้าชายฮัสซันซึ่งบัดนี้มีพระชนมายุ 30 กว่าพรรษา ได้เสด็จเยือนประเทศไทยอีกครั้ง ในฐานะสมาชิกคณะผู้แทนระดับสูงของราชวงศ์อัตมาน เอชแมน โดยมีเป้าหมายเพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับประเทศไทย ระหว่างการเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่และอาคารต่างๆของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำ ทว่าเจ้าชายฮัสซันกลับทรงแยกตัวออกจากคณะผู้แทนอย่างเงียบๆ โดยมีชายชาวไทยคนหนึ่งคอยประคองพระองค์ไปยังสถานที่ส่วนตัว พระองค์ทรงพระดำเนินอย่างยากลำบาก และมีสีพระพักตร์ที่ไม่สู้ดีนัก ความจริงแล้วในทุกๆวัน เจ้าชายฮัสซันทรงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวอย่างยิ่งยวด เกรงว่าความลับเกี่ยวกับพระวรกายของพระองค์จะถูกเปิดเผย แต่โชคชะตากลับเล่นตลก บุคคลที่พระองค์ไม่ปรารถนาให้ล่วงรู้ความลับนี้มากที่สุดกลับกลายเป็นคุณสมชาย หัวหน้าทีมชาวไทยจากเกาะสยามที่พระองค์เคยเสด็จเยือนในวัยเยาว์ และในที่สุดเขาก็ได้ค้นพบความลับนั้น เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น พระองค์จึงต้องติดตามคุณสมชายมายังประเทศไทยเพื่อเข้ารับการรักษา เรื่องราวของเจ้าชายอาหรับผู้นี้เป็นอย่างไรกันแน่ เรามาติดตามไปพร้อมกัน สวัสดีทุกท่าน กระผมชื่อ อับดุลเลาะห์ ฮัสซัน พำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกา กระผมเป็นสมาชิกราชวงศ์ผู้สูงศักดิ์ผู้สืบทอดเกียรติยศ และประเพณีอันรุ่งโรจน์ของบรรพบุรุษ หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ที่นี่คือสหพันธรัฐที่ประกอบด้วย 7 รัฐเจ้าผู้ครองงอนครอน เอมิเรตส์ ซึ่งปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย ราชวงศ์ของเราเป็นหนึ่งใน7ราชวงศ์นั้น และเราภาคภูมิใจในสิ่งนี้เป็นอย่างยิ่ง ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกต่างถือเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับราชวงศ์ของเรา ดังนั้น ไม่ว่าเงื่อนไขจะเป็นเช่นไร อีกฝ่ายก็จำต้องยอมรับ เพราะการได้ทำธุรกิจกับเรานั้นถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวเอง เราเสนอเงื่อนไขที่น่าดึงดูด ทุ่มเททรัพยากรมหาศาล และมอบผลตอบแทนอย่างงาม ในฐานะเจ้าชายอาหรับ กระผมอุทิศตนเพื่อทำให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มั่งคั่งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโครงการพัฒนาเมืองดูไบ ซึ่งเป็นโครงการสำคัญของชาติ หลายประเทศต่างปรารถนาที่จะมีส่วนร่วมในโครงการนี้ เทคโนโลยี และวิทยาการสารสนเทศขั้นสูงของประเทศไทยมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในโลกอาหรับ เราจึงตัดสินใจร่วมมือกับประเทศไทยในด้านการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 และการสร้างเมืองแห่งอนาคต ทว่ามีบุคคลหนึ่งที่ทำให้กระผมรู้สึกขุ่นเคืองพระทัยเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือ คุณสมชาย หัวหน้าทีมจากประเทศไทย ตลอดระยะเวลาของโครงการ ท่าทีของเขาที่มีต่อกระผมนั้นแข็งกร้าวอย่างยิ่ง โดยปกติแล้ว เมื่ออยู่ต่อหน้าสมาชิราชวงศ์เช่นกระผม ทุกคนจะพยายามอย่างที่สุดที่จะปฏิบัติตามรับสั่ง แต่คุณสมชายกลับยืนกรานความคิดเห็นของตนเองอย่างตรงไปตรงมา แม้กระผมจะพยายามใช้อำนาจกดดัน แต่ทุกคำพูดของเขากลับเต็มไปด้วยเหตุผล และหลักการที่หนักแน่นจนน่าเชื่อถือ ถึงขนาดที่หัวหน้าทีมจากประเทศอื่นๆ พยักหน้าเห็นด้วย กระผมได้ทุ่มเงินลงทุนมหาศาล และคาดหวังให้คนงานทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อให้โครงการเสร็จสิ้นโดยเร็วก่อนถึงเดือนรอมัดดอน เดือนแห่งการถือศีลอด ในช่วงเดือนรอมัดดอน แม้แต่สมาชิราชวงศ์เช่นกระผมก็ไม่สามารถสั่งให้คนงานทำงานตามอำเภอใจได้ ดังนั้น ในภูมิภาคอาหรับโครงการส่วนใหญ่จึงมักจะเร่งรัดให้แล้วเสร็จก่อนช่วงเวลานั้น หัวหน้าทีมจากประเทศอื่นๆ ต่างเห็นพ้องว่าควรทำเช่นนั้น แต่คุณสมชายกลับคัดค้านอย่างแข็งขัน เขาแย้งว่าการทำเช่นนั้นจะนำไปสู่อุบัติเหตุได้ง่าย และคนงานจะไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ เขาเสนอว่าการให้เวลาพักผ่อนที่เหมาะสมจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ และอาจทำให้โครงการเสร็จเร็วยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ เนื่องจากทีมวิศวกและผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคของไทย เคยมีผลงานการก่อสร้างตึกระฟ้าหลายแห่งในใจกลางเมืองดูไบมาก่อน เราจึงไม่อาจเพิกเฉยต่อคำพูดของเขาได้ เมื่อคุณสมชายพูดอย่างมีเหตุมีผลเช่นนี้ ทั้งหัวหน้าทีมจากประเทศอื่นและแม้กระทั่งพนักงานชาวอาหรับของเราเองก็ไม่สามารถโต้แย้งได้ กระผมจึงจำต้องยอมทำตามความเห็นของเขา แต่ในใจลึกๆกลับรู้สึกโกรธเคืองอย่างมาก รู้สึกว่าหัวหน้าทีมจากประเทศเกาะเล็กๆคนนี้ช่างไม่เจียมตัวเอาเสียเลย เขาดูมีอายุไล่เลี่ยกับกระผม แต่กลับคอยหาเรื่องขัดใจอยู่เสมอ เดิมที่กระผมก็มีความเครียดจากเรื่องอื่นอยู่แล้ว จึงมักจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ โดยเฉพาะในวันที่ต้องนั่งประชุมเป็นเวลานานๆ กระผมอยากให้การประชุมจบลงโดยเร็วที่สุดเพื่อจะได้กลับไปพักผ่อนที่ห้องหรือที่บ้าน แม้ส่วนหนึ่งจะเป็นเพราะคุณสมชาย แต่สาเหตุหลักของความเครียดของกระผมในช่วงนี้คือ โรคริดสีดวงทวาร เมื่อ 2-3 เดือนก่อน กระผมเริ่มมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย อาการท้องผูกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้กลายเป็นโรคริดสีดวงทวารไปแล้ว ในสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งเช่นนี้ อาการของกระผมไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลย แม้การเปิดเครื่องปรับอากาศในห้องจะช่วยได้บ้าง แต่การอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันก็ทำให้กระผมรู้สึกว่าสุขภาพจะยิ่งแย่ลง นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นกับราชวงศ์ของเรา ทำให้ญาติผู้ใหญ่ต่างเป็นกังวล แต่ที่สำคัญที่สุด คือหากพนักงานหรือคนจากประเทศอื่นรู้ว่ากระผมเป็นโรคเช่นนี้ มันจะเป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างยิ่ง ดังนั้น กระผมจึงเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ ทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส มีเพียงผู้ที่เคยประสบด้วยตนเองเท่านั้นที่จะเข้าใจได้ ความกังวลในแต่ละวันทำให้กระผมแทบจะเป็นบ้า อาการในแต่ละวันนั้นแตกต่างกันไป บางครั้งก็มีเลือดติดกระดาษชำระ บางครั้งก็เจ็บปวดที่ทวารหนักราวกับจะฉีกขาด แต่ที่ทรมานยิ่งกว่าคือความเจ็บปวดนี้ยังคงอยู่แม้ขณะทำกิจกรรมกลางแจ้ง กระผมไม่สามารถนั่งได้อย่างสบาย และเพราะกลัวจะพ่ายแพ้ให้กับคุณสมชายที่คอยหาเรื่องอยู่เสมอ กระผมจึงไม่อาจแสดงสีหน้าเจ็บปวดออกมาได้ นอกจากนี้ในฐานะสมาชิกราชวงศ์กระผมต้องสวมผ้าโพกศีรษะทุกวันทำให้เหงื่อออกมาก กระผมกลัวเหลือเกินว่าความลับนี้จะแพร่งพรายไปทั่วประเทศ และไม่กล้าไปโรงพยาบาลอย่างง่ายดาย แม้จะมีแพทย์ประจำราชวงศ์คอยดูแลทุกวัน แต่การรักษาด้วยยาก็ถึงทางตันแล้ว หากอาการทรุดลง ก็เหลือเพียงการผ่าตัดเท่านั้น คุณสมชายไม่รู้ถึงสถานการณ์ของกระผม เขายังคงสร้างแรงกดดันให้กระผมทุกวัน เขาบอกว่าการกำกับดูแลโครงการพัฒนาเมืองเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดควรจะลงพื้นที่ด้วยตนเองอย่างน้อยทุกๆ 2-3 วัน ดังนั้นเขาจึงมักจะเรียกกระผมไปที่ไซต์งานก่อสร้างโดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่พนักงาน และเพื่อให้ทุกคนตื่นตัวอยู่เสมอ อันจะช่วยลดข้อผิดพลาดได้ นอกจากนี้บางครั้งเขายังพานักข่าวมาด้วย เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ชาวเอมิเรตส์เห็นว่าเราให้ความสำคัญกับงานมากเพียงใด ภายใต้สภาพอากาศที่ลมแรงของเอมิเรตส์ชายเสื้อที่พัดปลิวเสาทำให้กระผมยิ่งกังวลเกี่ยวกับช่วงล่างของตัวเอง กระผมแทบจะคลั่ง คนที่ต้องตื่นตัวไม่ใช่พนักงาน แต่เป็นตัวกระผมเอง ด้วยเหตุนี้กระผมจึงกลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย ไม่น่าแปลกใจที่กระผมมักจะเกรี้ยวกราดใส่คุณสมชายที่คอยเรียกกระผมออกไปข้างนอกอยู่เสมอ แต่เขากลับยิ้มอย่างเป็นมิตรต่อหน้าทุกคน และกล่าวชื่นชมกระผมต่อหน้าพนักงานว่า นี่คือเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่ ทุกครั้งพระองค์เสด็จมาให้กำลังใจพนักงานด้วยพระองค์เอง ด้วยเหตุนี้ขวัญและกำลังใจของพนักงานจึงสูงขึ้น ประสิทธิภาพในการทำงานก็ดีขึ้น และชื่อเสียงของกระผมก็ดีขึ้นตามไปด้วย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แปลกประหลาดทำให้เกลียดไม่ลงจริงๆ วันหนึ่ง อากาศร้อนระอุจนบั้นท้ายของกระผมชุ่มไปด้วยเหงื่อ แต่กระผมก็ยังต้องไปตรวจไซต์งานก่อสร้างเช่นเคย หลังจากเดินตรวจดูรอบหนึ่งแล้ว ด้วยอากาศที่ร้อนจัด กระผมจึงรีบอยากกลับที่พัก เพราะกังวลว่าเหงื่อจะไหลซึมเข้าไปในทวารหนัก กระผมจึงรีบกลับมาอย่างที่พัก ถอดเสื้อผ้าออกทันที แล้วนั่งลงบนโซฟาอย่างสบายใจ ปล่อยให้ช่วงล่างได้ระบายอากาศ เมื่อความกังวลหายไป กระผมก็รู้สึกเย็นสบายขึ้น แต่ในขณะนั้นเอง ก็มีคนผลักประตูเข้ามา ศัตรูในสายตาของกระผม คุณสมชาย คุณสมชายบอกว่ามีเรื่องด่วนจะคุยกับกระผมและกำลังเดินตรงมา กระผมมัวแต่กังวลเรื่องบั้นท้ายของตัวเอง จนไม่ทันสังเกตว่าเขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ กระผมยังไม่ได้สวมกางเกงก็นั่งอยู่บนโซฟาเราสองคนต่างตกตะลึงจนพูดไม่ออกคุณสมชายปิดประตูและพูดขึ้นว่า บุคคลที่กำลังทำงานสำคัญเพื่อประเทศชาติกลับต้องมาเจ็บป่วยรุนแรงเช่นนี้การเก็บความลับนี้ไว้คงจะลำบากน่าดูนะครับ ดูเหมือนว่ารีบทำการรักษาจะดีกว่าคุณสมชายรีบโทรศัพท์หาใครบางคนทันที แล้วหันมาถามกระผมว่าบริษัทของเรามีคุณหมอที่เก่งมากท่านหนึ่งจะให้เชิญท่านมาตรวจดูก่อนไหมครับแต่ในตอนนั้นความลับของกระผมถูกคุณสมชายซึ่งไม่ใช่ใครอื่นล่วงรู้ ทำให้กระผมรู้สึกอับอายอย่างที่สุด และการที่จะให้คนมาตรวจในบริเวณนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ากระดากอายเกินไป กระผมจึงตะคอกใส่คุณสมชายให้เขาออกไปทันที และขู่ว่าถ้าเขานำความลับของกระผมไปพูด เขาจะต้องรับผลที่ตามมาอย่างแน่นอน แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้พยายามเกลี้ยกล่อมต่อเพราะพระวรกายของพระองค์เป็นของประเทศชาติไม่ใช่ของพระองค์เพียงผู้เดียวแม้จะโกรธจนตัวสั่น แต่เมื่อได้ยินประโยคนั้น กระผมก็หยุดคิดชั่วครู่ เนื่องจากแพทย์ประจำราชวงศ์ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วและกระผมก็ไม่มีความกล้าพอที่จะไปโรงพยาบาลในอาหรับ กระผมจึงขอเวลาเขาคิดสักครู่เขาบอกว่าจะรออยู่ข้างนอกหลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วกระผมตัดสินใจยอมรับข้อเสนอของเขา1 ชั่วโมงต่อมา แพทย์ชาวไทยท่านหนึ่งก็มาถึงที่พักของกระผมคุณหมอบอกว่าในประเทศที่ร้อนและแห้งแล้งเช่นนี้การเดินเป็นเวลานานและการสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่ระบายอากาศเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งและบอกว่าอาการของกระผมดูเหมือนจะเรื้อรังมานานแล้วหากไม่รีบรักษาอาจลุกลามเป็นโรคที่ร้ายแรงกว่านี้ได้เขายังปลอบใจกระผมว่าทำไมถึงเพิ่งมาหาหมอล่ะครับการปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ดีต่อร่างกายเลย ในที่สุดกระผมก็ใจอ่อนกับคำพูดที่สุขุมเยือกเย็นของแพทย์ชาวไทยท่านนี้และเปิดใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง หลังจากฟังเรื่องทั้งหมด คุณสมชายก็เสนอขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นเสด็จไปรักษาที่ประเทศไทยกับผมไหมครับ ถ้าไปรักษาที่นั่นสมาชิกราชวงศ์ท่านอื่นก็จะไม่ทรงทราบผู้คนก็จะไม่รู้ และที่สำคัญเทคโนโลยีทางการแพทย์ของไทยนั้นอยู่ในระดับแนวหน้าของโลก รับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอน กระผมลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แม้แต่แพทย์ประจำราชวงศ์ที่ขึ้นชื่อว่าเก่งกาจ อย่างใช้ยาสารพัชนิดก็ไม่สามารถควบคุมอาการของกระผมได้การเดินทางไกลไปถึงประเทศไทยจะช่วยได้จริงหรือ กระผมนึกถึงเมื่อ13 ปีก่อน สมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นเคยติดตามครอบครัวไปเยือนประเทศไทย ตอนนั้นมีญาติท่านหนึ่งปวดท้อง และหลังจากได้รับการรักษาที่ประเทศไทยก็พึงพอใจเป็นอย่างมาก พอดีกับที่ราชเลเขามาแจ้งว่าในอีก1 สัปดาห์ข้างหน้า จะมีคณะเดินทางไปประเทศไทยเพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี กระผมคิดว่าสามารถร่วมเดินทางไปในฐานะสมาชิกคณะแลกเปลี่ยน แล้วถือโอกาสไปโรงพยาบาลด้วย จึงเล่าแผนการนี้ให้คุณสมชายฟัง เขาบอกว่าเป็นความคิดที่ดี และจะติดต่อศัลยแพทย์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักที่เก่งที่สุดในประเทศไทยไว้ล่วงหน้า กระผมมอบหมายงานที่ไซต์ก่อสร้างให้พนักงานที่ไว้ใจที่สุด แล้วเดินทางมุ่งหน้าสู่ประเทศไทยด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความหวัง ความทรงจำเกี่ยวกับการเยือนประเทศไทยในวัยเยาว์นั้นเลื่อนลาง แต่เมื่อเครื่องบินลงจอด กระผมก็ต้องประหลาดใจ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้ความรู้สึกที่ทันสมัยอย่างยิ่ง ดูสะอาดและมีการจัดการที่เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าสนามบินในอาหรับเสียอีก ในฐานะสมาชิกราชวงศ์กระผมได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติจากฝ่ายไทย แต่กระผมได้แอบแยกตัวออกจากคณะพร้อมกับคุณสมชาย เพื่อไปยังโรงพยาบาลที่เขานัดหมายไว้ระหว่างทาง กระผมครุ่นคิดในใจ ทำไมกระผมถึงมากับคุณสมชาย คนที่กระผมเคยเกลียดชังนักหนา การเชื่อใจเขาเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วหรือ ถ้าการรักษาไม่สำเร็จ มันจะน่าอับอายเพียงใด แต่ความกังวลของกระผมก็มลายหายไปในเวลาเพียง 30 นาทีหลังจากถึงโรงพยาบาล แพทย์ชาวไทยตรวจดูทวารหนักของกระผมแล้วกล่าวว่า อาการขนาดนี้ต้องเจ็บปวดมากแน่ๆทนมาได้อย่างไรครับเนี่ย ดูท่าจะอดทนมานานมากนะครับ แม้อาการจะดูรุนแรง แต่ถ้ารักษาที่นี่และพักฟื้นอย่างเต็มที่เพียงแค่3 วันก็สามารถหายเป็นปกติได้ครับ คำพูดที่ตรงไปตรงมาของแพทย์ชาวไทยทำให้กระผมเริ่มเชื่อใจเขา กระผมขอให้รีบทำการรักษา และขอให้ไม่กลับมาเป็นอีกเด็ดขาด คุณหมอจึงแนะนำการผ่าตัดแบบพิเศษที่เรียกว่า การผ่าตัดริดสีดวงทวารโดยใช้เครื่องมือตัดเย็บอัตโนมัติ Stapled Hemorrhoidopexy ซึ่งเป็นการผ่าตัดที่เจ็บน้อย ฟื้นตัวเร็ว และเหมาะกับสถานการณ์ของกระผม สำหรับกระผม นี่คืออาการป่วยที่ร้ายแรง แต่การผ่าตัดกลับเสร็จสิ้นเร็วกว่าที่คิดไว้มาก ใช้เวลาเพียง 25 นาทีเท่านั้น หลังการผ่าตัด คุณหมอแนะนำให้พักผ่อนประมาณ 1 วัน กระผมจึงถูกย้ายไปยังห้องพักผู้ป่วยพิเศษเพื่อการพักฟื้นที่สะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกในโรงพยาบาลนั้นยอดเยี่ยม ไม่แพ้โรงพยาบาลในดูไบเลย และคุณหมอก็เป็นกันเองมาก ขณะที่นอนพักฟื้นอยู่กระผมคิดว่าทำไมเราไม่มารักษาแบบนี้ให้เร็วกว่านี้ ในที่สุดการตัดสินใจเชื่อคุณสมชายก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง วิธีการรักษานี้ใช้เพียงการฉีดยาชาเฉพาะที่ไม่ต้องงดอาหาร และไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลด้วยซ้ำ สามารถผ่าตัดและกลับบ้านได้ภายในวันเดียว กระผมทึ่งในเทคโนโลยีทางการแพทย์ของไทยจริงๆ ในวันผ่าตัด คุณหมอมาเยี่ยมและแนะนำให้กระผมนอนพักที่โรงพยาบาลสัก 2-3 วันเพื่อให้อาการหายสนิท เนื่องจากกระผมต้องเดินทางกลับพร้อมคณะผู้แทนหลังเสร็จสิ้นภารกิจจึงต้องฟื้นตัวให้เร็วที่สุด กระผมบอกท่านว่าเป้าหมายหลักในการมาประเทศไทยครั้งนี้ก็เพื่อเรื่องนี้ ดังนั้น กระผมจะปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ทุกประการ พยาบาลได้เข้ามาแนะนำวิธีการฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งรวมถึงการนั่งแช่ในอ่างน้ำอุ่น ประเทศไทยช่างมีครบทุกอย่างจริงๆ กระผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายด้วยการขมิบก้น และการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เพื่อทำกายภาพบำบัด กระผมซื้อผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดกลับไปยังอาหรับ และยังซื้อเป็นของขวัญให้สมาชิกราชวงศ์ท่านอื่นด้วย เพราะได้ยินมาว่าดีต่อสุขภาพของผู้หญิงเช่นกัน หลายวันต่อมา ก่อนเดินทางออกจากประเทศไทย กระผมเข้ารับการตรวจครั้งสุดท้าย คุณหมอยิ้มแล้วบอกว่าฟื้นตัวได้ดีมากครับ และนัดให้มาตรวจอีกครั้งในอีก 3 เดือนข้างหน้า ปกติแล้วควรจะเป็น 1 เดือน แต่เนื่องจากกระผมดูแลตัวเองเป็นอย่างดีในช่วงพักฟื้น จึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และหากเกิดอะไรขึ้น ก็สามารถนั่งเครื่องบินส่วนตัวมาประเทศไทยได้ทันที เพราะท่านได้พูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลไว้แล้ว กระผมเดินทางกลับมาตุภูมิพร้อมกับคณะผู้แทน 3 เดือนต่อมา ตอนนี้กระผมสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว กระผมเดินทางมายังโรงพยาบาลในประเทศไทยอีกครั้ง พร้อมด้วยผลไม้และของฝากมากมาย ด้วยอย่างก้าวที่แคล้วคล่องว่องไว อากาศในกรุงเทพ เดือนกันยายนนั้นดีมาก ทำให้การมาเยือนครั้งนี้เหมือนกับการมาท่องเที่ยว กระผมรู้สึกขอบคุณคุณสมชายและโรงพยาบาลในประเทศไทยอย่างสุดซึ้งที่มอบชีวิตใหม่ให้กับกระผม ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความกังวลของกระผม บัดนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนขณะเดียวกัน กระผมก็รู้สึกละอายใจที่เคยดูถูกประเทศไทย กระผมอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบแทนโรงพยาบาลและคุณสมชายที่อดทนต่ออารมณ์หงุดหงิดของกระผมมาโดยตลอด กระผมจึงถามพวกเขาว่ามีอะไรที่พอจะช่วยได้บ้าง และแสดงความจำนงว่ายินดีทำทุกอย่าง แต่ทางโรงพยาบาลเพียงแค่บอกว่าพวกเขาได้ทำในสิ่งที่ควรทำแล้ว ค่าผ่าตัดก็เพียงพอแล้ว คุณสมชายที่ยืนอยู่ข้างๆเสนอขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้น บริจาคเงินในนามของราชวงศ์อัดมันดีไหมครับ การทำเช่นนี้จะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับอาหรับ และยังช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของราชวงศ์อีกด้วย กระผมรู้สึกทึ่งในวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของคุณสมชายอีกครั้ง กระผมบริจาคเงินทันที 3 ล้านบาท แต่ขอให้เปลี่ยนชื่อผู้บริจาค โดยอ้างว่าเป็นการบริจาคเพื่อขอบคุณโรงพยาบาลที่รักษาเลขาส่วนตัว ซึ่งเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของกระผมจนหายดี การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่รักษาความเจ็บปวดของกระผม แต่ยังได้ทำความดีเพื่อผู้ป่วยที่ยากไร้ทำให้กระผมรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง กระผมอยากใช้โอกาสนี้กล่าวขอบคุณคุณสมชายและโรงพยาบาลในประเทศไทยอีกครั้ง พวกเขาได้มอบช่วงเวลาที่น่าจดจำในชีวิตให้กับกระผม หากมีชาวอาหรับท่านใดกำลังประสบปัญหาเช่นเดียวกับกระผม กระผมขอแนะนำให้พวกเขามาที่โรงพยาบาลในประเทศไทย แม้หนทางจะยาวไกลก็ตาม นี่คือเรื่องราวของเจ้าชายอาหรับผู้ทุกข์ทรมานจากปัญหาที่น่าอับอาย ได้เดินทางมายังโรงพยาบาลศัลยกรรมลำไส้ใหญ่และทวารหนักแห่งหนึ่งในกรุงเทพ และได้รับการรักษาจนหายดีภายในเวลาไม่กี่วัน เรื่องราวในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ทุกท่านสามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจเจ้าชายฮัสซันได้ที่ด้านล่างนี้ หากท่านชื่นชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเรื่องราวของเราจนจบ การติดตาม การกดไลค์ และการสนับสนุนของท่านคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปของเรา ขอบคุณครับ